สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Masha ในตำแหน่งของ อี เอ็กซ์ พี Lane นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Masha ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Masha นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Masha ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Masha ได้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่เน้นจับตายนะเพราะว่า Masha เนี่ยมี ultimate ที่ล้าง ซี ซี ได้นะครับก็ค่อนข้างน่ากลัวมากนะถ้าแบบว่าหลุดไปแนวหลังนี่คือเละแน่นอนครับตัวละครตัวแรกนะผมนั่นก็คือคาจานะก็อย่างที่รู้นะว่าพี่แกจับตายเลยนะครับสำหรับคาจานะแต่ก็ต้องมากับปาร์ตี้นิดนึงนะเพราะว่าระยะเวลาการ ซี ซี ของพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับก็อาจจะจับแล้วถ้าเพื่อนแบบว่าปิดไม่ตายเงี้ยก็อาจจะหลุดไปได้นะตัวละครต่อมานะผมนั่นก็คือฟังโก้นะครับผมก็อย่างที่รู้นะครับว่าตัวละครฟังโก้เนี่ย ซี ซี จับตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่โดน ซี ซี ขัดนะถ้าฟังโก้โดน ซี ซี ขัดนี่ก็คือเรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Masha ได้นะครับและต่อมานะครับผมนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Masha นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือเกราะโบราณนะครับวายุพิภพก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Masha ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Masha นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop มี Lucky Coin Comeback Season สอง หลังเติมเกมเสร็จนำไปลุ้นของรางวัลในเว็บวันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพียงแอดไลน์ไปลงทะเบียนก็ลุ้น Poco เอ็กซ์ หก Pro ได้อีกต่อ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมทักไลน์ไปสอบถามแอดมิน at Richman Shop ได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Masha เนี่ยต้นเกมเราอาจจะไม่ค่อยเก่งในเลนสักเท่าไหร่นะเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับสู้กับศัตรูนะ พยายามหาเงินนะครับแล้วก็เน้นเป็นแนวล้วงศัตรูซะมากกว่านะเพราะว่า damage ช่วงกลางเกมเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับมีไอเทมสักชิ้นสองชิ้นเนี่ย ulti รัวๆหน้าแตกแน่นอนนะครับ เล่น Masha เนี่ยเราจะไม่ค่อยห้าวมากนะครับถ้าเราห้าวเกินไปเนี่ยแล้วถ้าศัตรูมาโถมเนี่ยเราอาจจะต้องเสีย flick นะครับเพราะว่า flick เนี่ยเราอาจจะต้องเก็บไว้ตอนจังหวะเพื่อนเอาเต่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูเป็นสถานการณ์ไปนะว่าจังหวะนี้ควรจ่ายหรือไม่จ่ายนะ
なるべく優しくするから。
แต่ถ้าเป็นการยืนเลนปกติผมจะพยายามไม่ห้าวนะ ไม่รีบเลยนะครับรอศัตรูเขาเปิดหรือว่าอะไรอย่างนี้ก่อนนะ แล้วต้องบอกว่าตอนนี้เราเจอ Helcurt อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับก็ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ Helcurt อี เอ็กซ์ พี แต่ตัวมันก็ไม่ได้เหมาะกับ อี เอ็กซ์ พี ขนาดนั้นนะครับสำหรับ Helcurt นะ นอกเสียจากคุณจะมาแบบว่าห้าคนแล้วก็เล่นแผนฉีกนะอันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ
ここは私の縄張りだ。
แต่เฟรลินเรายังไม่สี่นะ มาหมดครับ ศัตรูเขาจบเลนเรานะ ต้องถอยครับเล่นต่อไม่ได้นะเฟรลินไม่สี่ด้วยนะครับไม่มี skill เล่นนะ แล้วเต่าตัวนี้ดูทรงน่าจะต้องปล่อยนะครับ
我慢しろ。なるべく優しくするから。
แต่เต่าเกิดครับเฟรลินยังไม่สี่นะอันนี้คือปล่อยเลยนะครับ อย่าฝืนนะครับ เพราะว่าถ้าฝืนทีนี่ตุยแน่นอน อ่าแล้วฝืนดูทรงครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับโดนลาดและตุยด้วย ต้นเกมโดนหนักครับ แล้วเอาต่อเลยเฮลเคิร์ด ดีนะไม่ได้โอ้โหนาธาน นาธานเราโดนสองรอบเลยนะครับ
Understood.
ตอนนี้ต้นเกมน่าจะเป็นของเขาแล้วนะครับ ด้วยความที่เราเป็น Masha นะเราก็ไม่สามารถรีบได้นะก็ฟาร์มรอ item ไปนะครับ และเฮลคือเขาลึกนะตอนนี้ โอเคครับ skill หมดแล้วนะ
適当なこと言ったら
สวยครับ
巻いてくれ。ありがとう。
ต้องบอกว่าพี่แกมาลึกจัดครับสำหรับเฮลเคิร์ด เฮลเคิร์ดเนี่ยตัวละครค่อนข้างบางนะแล้วพอบางเงี้ยยืนชนเลนกับพวก อี พี เนี่ยค่อนข้างลำบากครับ คือถ้าจะเล่นจริงๆก็คือต้องเล่นสายแอบไปก่อนนะแล้วก็ค่อยเล่นเอานะครับ
私の手は
แอบดันอะไรอย่างนี้ไม่ก็ ulti ปิดไฟเพื่อนนะครับ
戦うためにある。
ถามว่าปวดไหมเฮลเคิร์ดคือปวดนะ แต่ฮายาหมด skill นั่นน่ะเดี๋ยวเราเล่นครับ ได้ฮายานะ ต้องบอกฮายาลึกไปนะครับ เอาละฮานาบิโลอย่างนี้เอาเลยครับ และช็อต เอ็ม เอ็ม นี้คุ้มอยู่แล้วครับต้องเอาแล้วนะ แต่ขอบมาครับแอดลาสโลนะเอาแอดลาสก่อนนะครับ
ぶん殴る。
เดี๋ยวจังหวะนี้ถอยกลับบ้านเลยนะเต่าเกิดก็จริงนะครับแต่เราอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วเฟลินกลับด้วยครับเพราะว่าโลนะ ก็รอดูกันไปครับว่าใครจะเปิดเต่าก่อน เดี๋ยวให้ชิปโซนไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเฟลินเราจะเอา buff ม่วงก่อนด้วยนะ ฮายาเขายังไม่เปิดครับแต่มาเอาฉางเอ๋อ และได้ด้วยไง แต่เลือดโลนะฮายา เอลเคิร์ดอยู่กับเรานะครับ
戦うためにある。
และสามหนึ่งโอ้โหสี่หนึ่งล่างถอยไหม ตรงนี้น่าจะโดนอีกรอบครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ไม่น่าไปนะ เราไม่มีฟิกด้วยนะครับถ้าไปก็คือแลกเอาอย่างเดียวนะ แต่ดูทรง damage แล้วน่าจะไม่พอด้วยนะต้นเกมอยู่ ไปครับเดี๋ยวรอขึ้นดาบเขียวนะเราค่อยเล่นนะครับ กลางลึกไปครับผม แค่ไปโซนกลางนิดหน่อยนี่คือได้แล้วนะครับ ต่างเอ๋อยืนค่อนข้างแหลมนะ
我慢しろ。
เห็นล่างเสียนาธานครับ และเปิดชิปต่อครับสาม เอาสุดด้วยนะฮายา โอ้โหแล้วกลางเสียนะช็อตนี้ เฮลเคิร์เขาตัดสินใจเร็วนะครับแปลกลางเลยนะ ต้องบอกว่าคุ้มจัดครับสำหรับทีมนู้นนะ แต่ไม่ได้ป้อมด้วยนะ เฮลเคิร์เขาตัดสินใจ ulti ขึ้นมาเลยนะ ต้องบอกว่าเกมลำบากแล้วครับเสียป้อมกลางไปนะ ป่าแตกแน่นอนครับ แล้วเราปิดหลังได้นะช็อตนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้เพื่อนเราเล่นต่อนะเรารอเพิ่มเลือดนะครับ มาครับต่อได้นะ และไซคอบไม่กลับครับ เอลคือเข้าบัฟม่วงแล้วนะ เดี๋ยวเราแอบส่องนะครับ เพิ่งเปิดนะ เดี๋ยวเขาจ่าย skill ไปแล้วนะโอ้โหแล้วไม่เอาต่อเลยครับตัดสินใจโดดออกเลยนะ นาธานได้ล่างครับ ถือว่าได้กลับมาอยู่นะ แต่เขามาโซนเต่าแล้วนะครับต้องบอกว่าศัตรูมีแอดลาสนะด้วยความที่เป็นแอดลาสไงซีซีแน่นจัดครับ
なるべく優しくするから。
และเราไปปิดหลังครับหนึ่งที เดี๋ยวฟิกนะ และได้ด้วยไง รับหน่อยเพื่อน โอ้โหเกือบตาย ยังรอดมาได้นะครับ ได้ไซคอบนะครับแลกกับป้อมบนไปนะถามว่าคุ้มไหมครับไม่คุ้มเลยนะ เราเสียป้อมนะ โอ้แล้วจะเอาต่อด้วยครับเฮลเคิร์ด
私の手は
นี่หยิบมา อี เอ็กซ์ พี นี่เพื่อที่จะมาดันเลยใช่ไหมเนี่ย ก็คือกะปิดไฟดันอย่างเดียวนะครับ
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
แต่เดี๋ยวเราต้องเคลียร์เคลียร์แบบหวาดระแวงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเฮลเคิร์ดเขาพุ่งมาก็ไม่น่ารอดนะครับ และเฮลเคิร์ดหาย ไปโผล่ป่าแล้วนะเฮลเคิร์ด และเฟสลินครับรอดหรือเปล่า ยังไม่ทันได้ ulti เลยนะครับตุยก่อน นาธาเราโดดเข้าไปอีกเรียบร้อยเลยฮะ และโลหมดนะแต่ก็อันตรายครับ
私の手は戦うためにある。
เดี๋ยวรอจังหวะเล่นนะ ไปครับเข้าใส่ขอบหนึ่งที แต่ว่าตอนนี้เรามี damage นะแต่ก็เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
するから。
และฮายาเหมือนจะมา แต่ยังไม่เอานะ
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
เหมือนมาแอบส่องเฉยๆนะ แล้วจะเอาบะม่วงครับฮายา โดนไปก่อนครับหนึ่งทีและโลจัดครับได้ไหม สวยครับได้นะ เอาแล้วมาอย่างนี้ต่อได้นะ
ここは私の縄張りだ。
แล้วเจอฮานาบิครับ เอามาถึงที่นี้ก็ดีสิครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องไปล้วงนะพี่แกเดินมาให้ล้วงเลยนะครับ เกียบได้เฮลเคิร์นะตอนนี้น่าจะได้หล่อแล้วนะครับ อายาเขาเกิดนะ อย่ารีบเอานะครับ เกียบได้หลอดครับอย่างน้อยศัตรูก็ไม่ได้นะ เราเอาหลอดมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าตานี้ป้อมเราจะโดนไปค่อนข้างหนักนะ เดี๋ยวเราได้หลับเขียวเล่มสองนะ
なるべく優しくするから。
เราจะขึ้นดาบเขียวเล่มที่สามนะครับ เดี๋ยวแล้วฮายาอยู่นี่นะ
ここは私の縄張りだ。
อ้าวและโลอย่างนี้ครับ เราไล่เลยนะ ได้ฮายาครับ และหลังโล่งครับ แต่ขอบอีกตัวนะ ต่อเพิ่ม เอช พี ครับ อืมแล้วเฮเคิร์ตัดสินใจหนีเลยนะครับรู้ว่าสู้ไม่ไหวนะ และจังหวะนี้ป้อมเราดันแบบคืนมาแล้วนะครับ แต่ร้านไม่มี ulti นะ แต่น่าจะใกล้มีแล้วนะครับ
戦うためにある。
สวยครับ
軟弱者が死にたいのか。
เดี๋ยวเคลียร์ creep ให้หลอดไปชนบ้านก่อนนะ และให้ยามากันนะถ้าศัตรูเกิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดันต่อเลยนะ
暴力の美学を教えてやろうか。
อืมแล้วเปิดตามาครับ
軟弱者が死にたいのか。
หายาวเงามาเช็ค
先祖の栄光。
เฮ้ยได้นะนั่นน่ะ สวยครับ ได้ฮายานะและฉางเอ๋อเล่นได้นะเพื่อน ตอนนี้สี่ห้านะครับฉางเอ๋อเราไปดันนะจบได้นะเนี่ย แต่ขอบอยู่กับเราโอเคครับฟิกไปครับแต่ไม่ทันครับผม จี จี ต้องบอกว่าช็อตนี้เกือบแพ้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรา fight กัน สี่ห้า ด้วยนะฉางเอ๋อเราดันป้อมนะแล้วเมื่อกี้เฮลเคิร์จะเอาเราด้วยนะดีนะฟิกสวนมาก่อนนะครับต้องบอกว่า Masha เนี่ยเป็นตัวล้วงที่ค่อนข้างโหดนะครับเพราะว่ามี ulti ที่ล้างซีซีนะเข้าถึงแนวหลังได้ง่ายนะครับและ damage นี่คือแรงจัดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Masha นะตอนนี้ค่าสิบสองนะครับตายศูนย์แล้วก็ assist เจ็ดนะทำ damage ไป ห้าหมื่นแปดพัน นะครับตีป้อมไป สามพันห้าร้อย นะแล้วก็แทงไป สามหมื่นสี่พัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.